เฮียฮอ RS ขานรับกสทช.ทวิตข้อความยันซันบ็อกซ์พร้อมจอดำช่อง 3 สอนโลกเปลี่ยนไปแล้วก่อนสับสื่อใหญ่เตะถ่วงทีวีดิจิตอลเพราะคุ้นชินแต่การผูกขาดไม่กล้าลงสนามในระบบแข่งขันที่เป็นธรรมและเท่าเทียม
ซาร่านุสราต้อมคำมือเซตระดับโลกทีมวอลเลย์บอลชาติไทยสวยถูกคนมือบอนเปิดเพจแอนตี้แต่อยู่ได้แค่2วันโดนแฟนลูกยางรุมถล่มจนต้องประกาศปิดตัวหนี
ชาวเน็ตแชร์ทั่วคลิปเตือนภัยคู่ผัวเมียล้วงกระเป๋ากลางห้างดังย่านบางกะปิผู้เสียหายศูนย์ iPad mini ที่เพิ่งซื้อตัดสินใจขอภาพกล้องวงจรปิดจากห้างโพสต์คลิปแฉพฤติกรรมมิจฉาชีพวอนช่วยแชร์เพราะอยากเอาคนผิดมาลงโทษ
เด็กวัย 14 ย่านปทุมธานีเลือดร้อนแทงเพื่อนรุ่นดับเหตุเกี่ยงกันล้างหม้อข้าวโดยก่อนเกิดเหตุมีเรื่องชกต่อยกันแต่สู้ไม่ได้เลยคว้ามีดแทงสวนตัดขั้วหัวใจโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สวนสัตว์เชียงใหม่เผยช่วงหลินหุ้ยแข็งแรงดีแต่ยังไร้แววผสมพันธุ์ค่าไทยจีนเตรียมลงนามขยายเวลาให้อยู่ไทยต่อ 10 ปีตุลาคมนี้ส่งผลให้ทั้งคู่อาจอยู่ไทยจนหมดอายุขัยด้านไทยต้องจ่ายค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ให้จีนปีละ 500,000 เหรียญสหรัฐ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอมรแต้อุดมกุล
ผมอรุณสืบสว่างกุล
พบกับเราสองคนในรายการไม่ตกขบวนมาแล้วจ้าวันนี้นะคะ
ไม่ตกขบวน
สองทุ่มครึ่งโดยประมาณเจอกับเรานะคะแล้วก็วันนี้ดิฉันก็มีคู่หูคนใหม่นะคะคุณรุนสวัสดีค่ะคุณรุนคะ
สวัสดีครับต้องกราบพื้นไหมถึงขนาดนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ ก็ จัดการเลยค่ะ
ไม่เอาฮะเกรงใจ
ทำได้ก็ทำนะคะ
ครับ
ต้องแนะนำมันก่อนว่าคุณรุนนี้นะ
ครับ ครับ
คือไม่ได้มาจากดาวอังคารใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาจากดาวอังคารครับและคิดถึงทุกคนนะ
ครับ
คิดถึงทุกคน
ดูสุ่มเสี่ยงนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน เหมือนเดิมเลยกับเรื่องราวในโลกโซเชียลแล้วก็แน่นอนเราอย่ารอช้าไปกันที่เรื่องแรกเมื่อวานนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเรื่องราวของนักการเมือง
ครับผม ครับผม
ที่เรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบปล่อยให้ผู้โดยสารเนี่ยรอนานเขาก็เลยไล่ลงจากเครื่องบิน
ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่ยูเครนนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าสสคนนี้นี่นะคะเขาบอกว่าถูกผู้ชุมนุมจับลงถังขยะคุณ
ครับผม ใช่แล้วเพราะว่า อยู่ดีเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในที่ที่เกิดเหตุแล้วผู้ชุมนุมเนี่ยก็เห็นเขาแล้วก็ไม่พอใจคือไม่พอใจจากกรณีที่เขาเนี่ยไปสนับสนุนกรณีนิรโทษกรรมกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนฝ่ายฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซียครับ
ค่ะใช่ต้องบอกว่าตาคนนี้ชื่อว่าวิทาลีซูลัฟสกี้นะคะเป็นสสชาวยูเครน
ครับ
แล้วก็เคยเป็นสมาชิกพรรคของอดีตประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิช
ครับผม
แล้วก็ผู้ชุมนุมเนี่ยคือเขาไม่พอใจไงเขาก็ประท้วงว่าหลายๆคนเนี่ยที่สนับสนุนนิรโทษกรรมเนี่ยนะคะกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียไม่ชอบเลย
อ่า อ่า ใช่ครับ
และอีตาสสคนนี้ก็เป็นคนสนับสนุนไงเป็นตัวตั้งตัวตีทีนี้เนี่ยผู้ชุมนุมเห็นก็เลยหมั่นไส้จับลงถังขยะซะเลยจับไม่พอนะคุณนะเอาหัวกดลงไปดูสิบางคนนี่ยะลาดน้ำเทขยะใส่โอ๊ยเอายงเอายาง
อืม โอ๊ยมันไม่ได้แค่นั้นนะบางคนแบบโอ้โหทุ่มยางรถยนต์ใส่เข้าไปเนี่ยหงายท้องหงายไส้กันขนาดนี้
<laughs> คุณดูภาพนะคะหมดสภาพอย่างนี้เขาเรียกว่า
ฮะ นี่โดนกดหัวกดอะไรขนาดนี้จะรอดไหมฮะ
เขา เรียกหมดสภาพนะคะตายแล้วงานนี้เนี่ยมีแต่อายกับอายนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โหเรียกว่าดิฉันเห็นแล้วเนี่ยสะใจจริงๆสะใจเพราะว่าเป็นพวกนักการเมืองที่ไม่ได้เรื่อง
อืม ใช่
แล้วก็ต้องโดนประชาชนลุมสกรรมแบบนี้แหละค่ะเหม็นค่ะ
ดี ดีไม่โดนประชาทัณฑ์นะถ้าเป็นของไทยจะต้องโดนแบบเหยียบย่ำซ้ำเติม
อาจจะมีนะคะเอาเท้าไปขยี้หน้าแต่เราไม่นิยมความรุนแรง
อ่า ใช่แล้วเราจะทำยังไงกันครับ
นะคะ ก็ปล่อยลงถังขยะอย่างนี้
โอเค
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เราอย่าไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะคะเป็นเรื่องของสสมาที่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับรัฐเหมือนกันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
ครับ ครับผม ใช่ครับผม ใช่เป็นของที่ประเทศลิทัวเนียนะครับ
ค่ะ
มันเกิดถนนเนี่ยปกติเนี่ยก็จะเป็นถนนราบรื่นแล้วใครก็จะไปคิดว่าต่างประเทศเนี่ยก็จะมีถนนที่แบบโอ้ยขับสบายนุ่มนิ่มสบายใจเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์วิ่งปุ๊ดปัดปุ๊ดปัด
ใช่ เรามักจะคิดว่าเมืองนอกอะดีแต่จริงๆแล้วใครว่าอยู่เมืองนอกสบายเมืองนอกก็มีเหมือนเรา
ใช่ ใครว่าอยู่เมืองนอกสบายนะ
แหม่เพลงดักแก่จริงๆคุณผู้ชมอ่ะยังไงคะ
ครับ ที่เมืองโคนัสครับ
ค่ะ
จะมีสภาพเนี่ยถ้าเห็นจากภาพเนี่ยจะมีสภาพเหมือนแบบต่างจังหวัดดีๆเหมือนดินลูกรังอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตายละนี่
ปกติเลย
น้าแกไปทำอะไรเนี่ย
นะแกก็แบบว่าในเมื่อแบบเอ้ยรัฐบาลไม่มาช่วยพวกเราเลยเว้ยเราก็ตัดสินใจเรียกองค์กรต่างๆเนี่ยแล้วก็เรียกช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายรูปประชดซะเลย
ทำอย่างนี้โอ้ตกปลา
อ่า
จ้า ใส่ชุดลายพรางตกปลาจ้า
ใช่
ตกปลาอุ้ยแต่อันนี้อะไรนี่อะไร
แต่ไม่รู้มันมี อันนี้อาจจะแบบว่า
ลักษณะเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่าง
เหมือน อะไรนะปลาพยูนมากระดึบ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 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ ออะไรอุ้ยตายแล้วโอ้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันประชดเฮ้ยแต่เขาเรียกว่านี้เป็นการประชดอย่างสร้างสรรค์นะคะคุณคะเพราะว่าเป็นฝีมือของช่างภาพมืออาชีพคือตัดสินใจถ่ายภาพเซตกันขึ้นมาเลยแล้วก็ครีเอทีฟมากเพราะว่าต้องการจะประชดอย่างที่คุณบอกว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยคือไม่ยอมมาดูดำดูดี
ใช่ ครับ อืม ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาต้องการที่จะเรียกร้องให้หน่วยภาครัฐเนี่ยมาดูแลพวกเขาบ้างมาดูแลถนนหนทางให้บ้างไม่ใช่แหมสร้างแต่ในเมืองปูดปาดปูดปาดวิ่งกันสบาย
เพราะตอนนี้ถนนนี้มันพังมาตั้ง10 กว่าปีแล้วไม่มีใครมาดูแลนะคะเรียกว่าช่วงนี้ชี้แพ้เอ้ยชี้แนะนะคะก็มาดูกันหน่อยถือว่าเป็นตลกร้ายค่ะคุณผู้ชม
ๆใช่ครับ ชี้แนะ แต่ จริงๆเมืองไทยก็มีนะ
มีสิ
ไม่นานนี้เองนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองที่แบบว่าผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรแต่ว่าเนี่ย
เยอะแยะ ค่ะ
ปลูกต้นกล้วย
เออ
กลางถนนเลยไม่ได้มีแค่ต้นกล้วยอย่างเดียวนะรู้สึกจะมีต้นข้าวด้วย เนี่ยปลูกกันเลย
ขึ้นไหม ไม่ขึ้น
ผมไม่รู้ว่าขึ้นไหมก็เอามาเป็นต้นมาปักแล้วไงแต่มันก็ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น แต่หน่วยงานที่ดูแลอาจจะขึ้นก็ได้มีอารมณ์อ่ะมากันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าแหมมีทุกวันกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ไม่ค่อยครีเอทีฟเท่าไหร่
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าดิฉันก็ช่วยไม่ได้นะเป็นเรื่องของผัวเมียเมีย
อืม ใช
เรื่องอย่างเงี้ยคนชอบนักแลที่
่ ผมก็ชอบแหม่จะว่าไปใช่
ชอบใช่ไหมดิฉันก็ชอบสองประจำที่จีนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องของตำรวจนะคะ
ใช่ ครับผม อืม
ตำรวจวัย40 ปีที่อยู่ในเขตซุยซีเนี่ย
ครับ
ประมาณว่าถูกจับ
อ่ะ
ว่าเป็นชู้
โอ้แล้วเป็นชู้นี่แบบคือไม่ได้เห็นธรรมดานะคือคุณสามีเนี่ยก็เดินไปทั่วไปแหละเดินไปปุ๊บไปเห็นรถเหมือนรถผีสิงอะรถมันเขย่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตุ้งตักตุ้งตักตุ้ง
ไม่เขาเรียกว่าอินคาเป็นที่มาของอินคา
อินคา นักร้องอะเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
วีรกรรมนี่แหละนะเป็นที่มาของอินคาคือเจ้าทุกข์เนี่ยคือว่าผู้ชายคนที่ภรรยาไปเล่นชู้กับตำรวจคนนี้เนี่ย
ครับ อ่า
สงสัยมานานละแต่จับไม่ได้คาหนังคาเขา
ใช่ อืม
วันดีคืนดีก็เลยย่องแอบดูปรากฏว่าเห็นอินคา
อ่า
สปริงบอร์ดตัวเองดึงหนังดึงหนังก็ตกใจไอ้ผีสิงหรือเปล่าไม่ใช่ก็เข้าไปดูปรากฏว่าโอ้แม่เจ้า
อย่างดึงดัง อ่า
ที่รักของฉันเมียพี่มี
มีชู้
ทนไม่ได้
ชาวบ้านรู้ไปทั่ว
รู้กันไปหมดเลยคุณแล้วทำยังไงคะ
เออ อย่างนี้เหรอครับก็จะต้องแบบเขาก็เปิดประตูออกมาทันทีเลยแบบว่าไม่รอช้าแล้วแบบทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันเสร็จปุ๊บก็ลากตัวตำรวจออกมาลากเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กำลังแบบว่าอยู่ในชุดที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบเอาง่ายๆก็อยู่
ค่ะ ชุดธรรมชาติชุดธรรมชาติ
เออ คือแบบว่า born to be เกิดมาก็เป็นชุดเนื้อหนังมังสาปกติครับทั่วไปออกมาก็ยืนแก้ผ้าอย่างนี้แหละ
เป็นคนธรรมชาตินะคะ ค่ะอย่างนี้แหละคุณผู้ชมคะ
แล้วเขา ก็ยืนประจานอยู่ตรงหน้านั้นเลยบอกว่าเนี่ยมีชู้กับเมียเรา
ค่ะ ดูสุภาพ
นายมีชู้กับเมียเรานะ อะไรอย่างนี้
ก็ได้อายกันไปแล้วเขาบอกว่าตำรวจคนนี้เป็นตำรวจจราจรนะคะก็ถูกชู้เนี่ยดิมชู้มาประจาน
ใช่ครับ อ่า
ปรากฏว่าล่าสุดนี้ก็ถูกไล่ออกแล้วเพราะว่ามีเรื่องอื้อฉาวโด่งดังไปทั้งประเทศ
ไปทั่วใช่ครับ
ก็น่านะคะคือถ้าไม่โดนไล่ออกนี่ดิฉันก็คิดว่าควรจะออกเองนะคะงานนี้ก็ต้องมายืนโชว์มังกรน้อย
ใช่ อืม
กลางผู้คนมากมายเนื้อตัวก็ช้ำไปหมดโอ้ยอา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 ยนี่จะ
อ่า ไม่รู้จะอายไปขนาดไหนแล้ว
มีชู้เนี่ยก็อย่าไปอยู่ในรถ
ใช่เขาต้องไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่ควรอยู่ที่ไหนอ่ะไม่ดีหรอกไม่ควรทำไม่ควรทำนะนี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ
อ๋อโอเค
save ตัวเองเนี่ยต้องมาปรึกษาคนนี้หนุ่มคนนี้หนุ่ม homeless คนนี้
ครับ ใช่ เพราะหนุ่มคนนี้นี่แบบว่าเป็นหนุ่มที่แบบไร้บ้านไร้ช่องกลางวันนางก็นอนขอนางก็อยู่ตามถนนนี่แหละขอทงขอทานแต่เผอิญหน้าตาดีไง พอหน้าตาดีเสร็จปุ๊บกลางคืนก็รับจ็อบไม่มีบ้านใช่ไหมไปหาสาวๆไปหาสาวๆไปเอาล้อกระล้อกระติกกระล้อกระติกเสร็จก็ได้กลับบ้านด้วยกันแล้วก็ไปหาเตียงนอนที่บ้านเขาคือง่ายๆไปซุกไออุ่นชาวบ้านเขานั่นแหละ
ค่ะ นี่ไงเฮ้ยก็ไม่ได้หน้าตาดีอะไรมากนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอะคารมดี
อ๋อคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองว่างั้น
เขา นางมั่นใจมากว่าแบบหุย ข้าเนี่ยคารมดีอารมณ์ดีมากเกี่ยวพาราสีผู้หญิงได้
โอ้ยตายแล
นี่เป็นไง้ล่ะ
วอีตาหนุ่มตัวนี้เขาชื่อโจอายุ 26 เองนะคะจริงๆเนี่ยโดนแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะว่าไปติดยา
ใช่ครับ ใช่ ครับ อืม
แม่ก็เลยออกไปเลยไปใช้ชีวิตที่ถนนไปอยู่อะไรก็ว่าไป
นี่สรุปว่าไปอยู่ที่ถนนรู้สึกจะอยู่ดีกว่าอยู่บ้านนะท่าทาง
แน่นอนอยู่แล้วแล้วทีนี้เขาเรียกว่ากลางวันขอทานกลางคืนขอเธอ
ใช
นะคะกลางวันก็ขอเงินกันไปพอกลางคืนปุ๊บก็อ้าตายแล้วแต่แล้วหวาดเสียว
่ นี่กลางวันมี
โอ๊ย
อีกหน้าที่หนึ่งนะ
เฮ้ยไม่นี่เป็นสภาพตอนกลางวันจริงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วพอกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเอาเงินนี่นะคะที่ขอได้จากย่านแมนฮัตตันย่านคนรวยซะด้วย
ใช่
เอาไปแบบดูแลตัวเองเพราะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการดูแลตัวเองไม่ให้โทรมเกินไป
ใช่ การดูแลตัวเอง นี่ไงล่ะเห็นป่ะโอ้โหสาวๆติดกันกรึมตรึมตรึมตรึม
แล้วพอตอนกลางคืนก็แปลงร่าง
ใช่
ไปออกหากิน
ไม่แต่กลางวันเขามีอีกอาชีพหนึ่งนะเขาจะเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าก่อนเขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้ออะไรนะเขาเข้าไปยืนตามแบบว่าพวกบูธมีน้ำหอมฟรีก็ไปฉีดฟึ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 ดบูธแบบว่ามีเจลแบบแต่งผมฟรีก็ไปปาดปุ๊บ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 ก่อนแล้วก็ไปหยิบพวกแบบ
อะไรคะ
tester ออกมาบ้างแล้วก็ค่อยตอนเย็นค่อยออกไปหาสาว
อันนี้เนี่ย เรียกว่าบัดซบนิดนึงนะ ดูแย่นิดนึงนะ
ๆมันก็ แหมก็มันเป็นเขาไม่มีเงินจะให้เขาทำยังไง
แหม ดูสิดูพอคุณอ่ะใครเห็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดอยากจะลองแปลงร่างดูบ้างเนี่ยก็แล้วแต่
ครับ เออ
เห็นแล้วดิฉันก็ว่าไม่สนับสนุนนะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเขาก็มีบ้านอยู่กลางคืนไม่ต้องนอนหนาว
จริง ใช่
บางคนนี่นอนหนาวนะ
นอนน่ะห่มเขาเรียกว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวนะ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของชีวิตนักรักที่เรามาฝากกันนะคะแล้วก็ปิดเบรกนี้คุณคะ
ครับผม ครับผม
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่อินเดียกันโดยเฉพาะคุณหนุ่มๆเนี่ยเวลาเข้าเขาเรียกอะไร
อ่า อ่า
barber คือตัดผมใช่ไหม
อ่าใช่ ร้านตัดผม
เราก็เห็นตัดผมมันก็จะใช้วิธีพิธีรีตองไม่นานมาก
คือจริงๆมันก็ไม่ได้มีวิธีอะไรเยอะแยะนะเข้าไปปุ๊บก็นั่งนั่งเสร็จก็เอาผ้าปูใช่ไหมพอผ้าปูเสร็จเขาก็ทรงอะไรครับพี่
ใช่ เอาผ้าปูก็เอามือออกรดน้ำ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ตาย
อันนั้นตายละ
อันนั้นตายเขาก็แบบว่าแค่เอาผ้าลงใช่ไหมแล้วก็แบบปะแป้ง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 เสร็จก็เอาทรงอะไรดีพี่เออทรงอะไรดีก็โซยเลย
ขั้นตอนไม่เยอะ แต่ว่าที่อินเดียขั้นตอนเยอะมากดิฉันดูแล้วดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่ตาหนุ่มคนนี้จะได้ตัดผมเดี๋ยวปิดเบรกด้วยคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับไม่ตกขบวนค่ะ
ครับ ครับผม
बड़ा अपने आप को हीरो समझता है।
का मौन रखकर अपने अपने घर चले जाना चाहिए। और जो लोग शादीशुदा हैं वो अपनी बीवियों के काम में हाथ बटाएं और जो लोग नहीं हैं वो अपने लिए बीवियां ढूंढें।
Oh yeah.
This goes with the music.
So fast.
दिन भर मजा अमीर ही हो। कितना रुपया लेना? 100 रुपया लेना।
There's no happy ending.